อัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยา อัตนาหิสุทันเตนะ นาถังละพะติทุลพัง ตนนั่นแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นจะมาเป็นที่พึ่งได้ ผู้ที่ฝึกตนได้ดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้ยาก สวัสดีครับเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกแวกมาแล้วครับ หากฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หากชอบมากอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอของผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ตอนนี้ขอเสนอเรื่อง รถเข็นศพ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในชนบทห่างไกลแถวแถวภาคอีสานตอนล่างเขตแนวชายแดนไทยกัมพูชา ราวๆเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ในยุคนั้นนี่ความเจริญต่างๆยังมาไม่ถึง แม้แต่ไฟฟ้าซึ่งเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานก็ยังไม่มี ที่มีไฟฟ้าใช้ก็เฉพาะในตัวเมืองและตัวอำเภอ หรือไม่ก็หมู่บ้านตำบลที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากเท่าไหร่นักเท่านั้นเอง หมู่บ้านหนองทุ่มนี่นะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ 40 กิโลเมตร อย่าว่าแต่ไฟฟ้าเลยในหมู่บ้านจะหามีใครที่มีรถจักรยานยนต์สักคันยังหายาก นอกจากคนที่เป็นข้าราชการครู2คนในหมู่บ้าน ที่มีไว้ใช้ขี่ไปสอนเด็กนักเรียนที่อยู่โรงเรียนคนละตำบลกัน ส่วนรถยนต์นั้นไม่ต้องพูดถึงนานๆที่จะเห็นวิ่งเข้ามาขายของในหมู่บ้านสักครั้ง พอเห็นรถยนต์วิ่งเข้ามา เด็กๆก็จะพากันวิ่งตามรถยนต์กันเป็นพรวนตื่นเต้นดีใจไปตามๆกัน เพราะถือว่าเป็นของแปลกใหม่นานๆครั้งจะมาให้เห็น ท่ามกลางความแห้งแล้งของเดือนมีนาเมษา อากาศร้อนจัด ในช่วงกลางวันแม้จะมีลมพัดอยู่บ้าง แทนที่จะเย็นกลับกลายเป็นลมร้อนระอุที่มันพัดพาเอาความร้อนของแสงแดดเข้ามา ตอนกลางคืนแม้ว่าจะไม่มีแสงของดวงอาทิตย์แล้วแต่ว่าความร้อนก็ไม่ได้จางหายไปเท่าไหร่นัก เพราะว่าตัวของบ้านในช่วงกลางวัน ได้รับการดูดซับเอาความร้อนจากแดดมาเต็มที่ทั้งวันแล้ว พอช่วงหัวค่ำ6 โมงเย็นจนถึง3 ทุ่ม เป็นช่วงที่มันคลายตัวเอาความร้อนออกมา ทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านแม้จะอาบน้ำปะแป้งแล้วก็ตาม ความรู้สึกร้อนก็ไม่ได้หายไปมากนัก เด็กชายแดงอายุ9 ขวบเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัว เมื่อ 40 กว่าปีก่อนครอบครัวในต่างจังหวัดจะเป็นครอบครัวใหญ่ ซึ่งประกอบไปด้วยปู่ย่าตายายพ่อแม่และลูกๆหลานๆรวมกันอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน ซึ่งต่างกับทุกวันนี้ จะเป็นแบบครอบครัวเดียวอยู่กัน 2-3 คนพ่อแม่ลูกเสียเป็นส่วนใหญ่ เด็กชายแดงแม้จะมีพ่อแม่อยู่ด้วย แต่ก็จะอยู่กับตายายมากกว่าเพราะพ่อแม่ต้องออกไปทำไร่ไถนาตอนเช้าพร้อมกับพี่ๆคนอื่นๆ ส่วนตายายก็อายุมากแล้วจะอยู่บ้านคอยดูแลหลานๆแล้วก็เป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้ภายในบริเวณบ้าน เด็กชายแดงอยู่กับตายายมาตั้งแต่เด็ก เวลานอนก็จะนอนกับตายาย คืนหนึ่งหลังจากทานข้าวเสร็จ ตาได้ชวนเด็กชายแดงออกมานอนตรงชานบ้าน ซึ่งเป็นที่จะพอผ่อนคลายความร้อนได้บ้าง ดึกๆมา ก็พอที่จะมีลมพัดผ่านนำเอาความเย็นมาทำให้สบายมากกว่านอนในห้องหับเป็นหลายเท่าตัว บ้านของเด็กชายแดงเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูง ข้างบนแบ่งเป็นหลายห้อง ด้านหน้าบ้านจะเป็นชานบ้านยื่นออกมา ข้างล่างจะเป็นคอกวัวคอกควาย ส่วนด้านหลังบ้านจะเป็นยุ้งข้าวแล้วก็เป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ แบบบ้านในชนบทอย่างนี้จะพบเห็นได้เป็นจำนวนมากทางภาคอีสาน หน้าบ้านติดกับถนนสาธารณะเป็นทางดินธรรมดาธรรมดา ยังไม่ใช่ถนนคอนกรีตหรือว่าถนนลาดยางมะตอยเหมือนกับทุกวันนี้ครับ เด็กชายแดงตื่นลืมตาขึ้นมากลางดึก พร้อมกับได้ยินเสียงของสุนัขเพื่อนบ้านในระแวก กำลังเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆทำให้บรรยากาศและก็ความรู้สึกมันดูแปลกๆอย่างที่ไม่เคยเจอมาก่อน ตอนแรกที่ลืมตา เด็กชายแดงมองไปยังที่นอนของตาแต่เอ๊ะตาไปไหนกันเนี่ย จึงรีบลุกขึ้นนั่งด้วยความตกใจ และมองไปที่ระเบียงบ้าน พบว่าตากำลังจ้องมองอะไรสักอย่างที่ถนนสาธารณะหน้าบ้าน ด้วยท่าทางที่ระมัดระวัง ราวกับกลัวว่าสิ่งที่ตามองอยู่นั้นมันจะเห็นตาอย่างนั้นแหละ เฮ้ย นี่มันอะไรกันนี่ มันเป็นไปได้ยังไงนะ มันวิ่งมาได้ยังไง เมื่อตาพูดอย่างนั้นยิ่งทำให้เด็กชายแดงที่จ้องมองตาอย่างน่าสงสัย สงสัยว่าตากำลังมองไปที่ถนนหน้าบ้าน จึงได้ถามตาไปว่า ตา ตามองอะไรอยู่นะฮะ เบาๆไอ้แดง มาดูอะไรนี่ ค่อยๆขยับมานะเบาๆเดี๋ยวมันจะรู้ตัวเสียก่อน น้ำเสียงของตาที่พูดออกมาด้วยความตื่นเต้น ยิ่งเพิ่มความสงสัยอยากรู้และความรู้สึกระทึกอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน น้ำเสียงของตาที่พูดออกมาด้วยความตื่นเต้น ยิ่งเพิ่มความสงสัยอยากรู้ และความรู้สึกระทึกอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน เด็กชายแดงจึงค่อยๆลุกขยับจากที่นอนของตัวเอง เข้าไปหาตา ที่กำลังนั่งแอบๆตรงลูกกรงระเบียงหน้าบ้าน อะไรครับตา เบาๆสิวะไอ้แดง เอ๊ะไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่องบอกให้เบาๆตาเอ็ดหลานเพราะกลัวว่าสิ่งที่ตาเห็นนั้น มันจะรู้ตัวเสียก่อน เด็กชายแดงรู้สึกว่าสุนัขมันยังคงเห่าหอนไม่ยอมหยุดเอาเสียเลย ทำให้บรรยากาศยามดึกสงัดแบบนี้ ซึ่งนานๆทีที่เด็กชายแดงจะมีโอกาสตื่นขึ้นมาเจอเพราะส่วนมากแล้วจะนอนหลับตั้งแต่หัวค่ำ พอตื่นท้องฟ้ายามเช้าก็จะสว่างไสวแล้วซึ่งก็มักเป็นแบบนี้ทุกครั้งไปจะมีอยู่บ้างไม่กี่ครั้งที่ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าปวดฉี่ต้องคอยปลุกให้ตาพาไปฉี่ข้างล่าง แต่บรรยากาศมันช่างแตกต่างกับคืนนี้เหลือเกิน บรรยากาศในคืนนี้มันเย็นเยือกวังเวงเสียวสันหลังอย่างบอกไม่ถูก แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางคืนในระหว่างที่เด็กชายแดงขยับไปหาตานั้น เด็กชายแดงมองกวาดสายตาไปทั่วๆบริเวณหน้าบ้านเพื่อมองหาตามสิ่งที่ตากำลังจ้อง ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนน้องๆตอนกลางวัน เพราะว่าแสงสว่างของพระจันทร์ในคืนข้างขึ้น13ค่ำ กำลังตรงหัวพอดี ส่วนไหนที่เป็นเงาของต้นไม้ใหญ่ก็มืดสลัวสลัวมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นัก ตา ตามองอะไรอยู่นะ เด็กชายแดงถามตาอย่างตื่นเต้นเพราะอยากรู้อยากเห็น ตาจึงดึงร่างของหลานชายมานั่งใกล้ๆแล้วก็ชี้มือเยื้องไปทางซ้ายของตัวบ้าน แดง มองดูสิเห็นอะไรนั่นไหม นั่น มันกำลังขยับมานั่น เด็กชายแดงมองไปตามมือที่ตาชี้ให้ดู ทำให้เด็กชายแดงถึงกับตะลึง เพราะสิ่งที่เด็กชายแดงเห็นนั้น เด็กชายแดงจำได้อย่างแม่นยำว่า มันคือรถเข็นศพของวัดประจำหมู่บ้าน เพราะเวลาที่บ้านไหนมีคนตายเมื่อจะเอาศพไปฝังที่ป่าช้าทุกครั้งนี่ชาวบ้านก็จะใช้รถเข็นคันนี้แหละ รถเข็นศพคันนี้เป็นทรัพย์สินของวัด ซึ่งจะมีความแตกต่างจากรถเข็นของชาวบ้านทั่วๆไป รถเข็นของชาวบ้านจะมี2ล้อ ตัวรถจะทำจากไม้เนื้อดี ล้อเป็นยางขนาดเล็ก ชาวบ้านเอาไว้เข็นข้าวผักจากทุ่งนามายังหมู่บ้าน หรือว่าใช้ขนอะไรหนักๆซึ่งใช้เป็นเครื่องมือทุ่นแรงได้เป็นอย่างดี ทำจากไม้เช่นกันมี4ล้อแต่มีล้อขนาดใหญ่กว่ารถเข็นของชาวบ้าน เพราะว่าต้องคอยบรรทุกน้ำหนักที่มากกว่า ล้อหน้าจะปรับหมุนเลี้ยวซ้ายขวาได้เอาไว้ขนโลงศพของคนตายไปยังวัดและป่าช้าซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านราวๆ1 กิโลเมตร เวลาขนโลงศพก็จะใช้เชือกมัดกับรถเข็นแล้วชาวบ้านก็จะช่วยกันลากไปข้างหน้า บางคนก็จะช่วยกันพยุงโลงศพ และอีกหลายๆคนก็จะช่วยกันดันจากด้านหลัง ชาวบ้านหนองทุ่มใช้วิธีนี้มาอย่างยาวนาน จนถือว่านี่คือวัฒนธรรมของหมู่บ้านหนองทุ่มไปแล้ว แต่สิ่งที่เด็กชายแดงและตาไม่เข้าใจก็คือ รถเข็นศพของวัดคันนี้ มันมาวิ่งตอนกลางคืนโดยที่ไม่มีคนเข็นได้อย่างไร และมันมาวิ่งในหมู่บ้านได้อย่างไรตา คนเข็นคนลากก็ไม่มีอ่ะ ก็นั่นนะสิตาก็ไม่รู้เหมือนกัน ตาตื่นมาก็เจอเห็นภาพอย่างที่หลานเห็นนี่แหละ สองตาหลานต่างก็ตกตะลึงกับภาพที่เห็น รถเข็นศพของวัดเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ ผ่านมาตรงหน้าบ้านของเด็กชายแดงพอดี สุนัขในบ้านของเด็กชายแดงชื่อว่าไอ้ขาว ก็วิ่งออกไปเห่า 2-3 ครั้ง แล้วก็กลายเป็นหอนขึ้นมาแทน เสียงไอ้ขาวหอนอย่างเยือกเย็นอย่างที่ไม่เคยเห็นมันหอนแบบนี้มาก่อน เด็กชายแดงโผล่เข้ากอดตาด้วยความกลัวสุดขีด ไม่ต้องกลัวนะลูกตาอยู่นี่ ค่อยๆดูมันสิ รถเข็นศพมันจะวิ่งไปไหนของมันกันเนี่ย รถเข็นศพของวัดค่อยๆเลื่อนผ่านหน้าบ้านของเด็กชายแดงไป สุนัขบ้านตาโชค บ้านหลังถัดไปจากบ้านของเด็กชายแดง2ตัว ก็วิ่งออกมาเห่า และหอนคล้ายๆกับไอ้ขาวสุนัขของเด็กชายแดง รถเข็นศพของวัดที่ปราศจากคนเข็นก็ยังคงเคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆ พอผ่านหน้าบ้านตาโชคไป รถเข็นคันดังกล่าวกลับไปจอดสนิทตรงประตูทางเข้าบ้านของยายตาย ซึ่งยังเยื้องกับบ้านตาโชคมองจากบ้านของเด็กชายแดงไปทางขวามือก็ยังเห็นรถเข็นศพได้อย่างชัดเจน ตา รถเข็นศพมันจอดแล้วอ่ะ นั่นน่ะสิมันไปจอดที่หน้าบ้านของนางต่ายทำไมนะเนี่ยสุนัขไอ้ขาวของเด็กชายแดง หอนผสมโรงกับสุนัขของตาโชคและสุนัขของชาวบ้านตัวอื่นๆมันช่างทำให้บรรยากาศยามค่ำคืนดึกสงัดอย่างนี้ วิเวกวังเวงยิ่งนัก อากาศที่ร้อนอบอ้าวเมื่อตอนหัวค่ำ ตอนนี้มันกลับตรงกันข้าม อากาศยามนี้ช่างเย็นเยือกเข้าสู่หัวจิตหัวใจของสองตาหลาน ทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว แม้ตาของเด็กชายแดงจะอายุเกือบ70แล้วแต่ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน มันจึงยากที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอันน่าสะพรึงนี้ได้ ส่วนเด็กชายแดงนั้น มือเย็นเฉียบตารู้ความรู้สึกของหลานชาย จึงได้เอามือทั้งสองข้างกอดหลานและปลอบใจหลานทั้งที่ตัวเองก็รู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกัน ไม่ต้องกลัวนะไอ้แดง ตาอยู่ทั้งคน ค่อยๆดูไปด้วยกันว่ามันจะไปไหนต่อของมัน เด็กชายแดงถึงเวลานี้ตอบอะไรไม่ได้แล้ว ปากค้างตาค้างจ้องมองแต่ภาพรถเข็นศพไม่กระพริบตา รถเข็นศพจอดที่หน้าบ้านยายต่ายสักพัก มันก็เริ่มขยับไปข้างหน้า ล้อทั้งสี่ล้อค่อยๆหมุน โดยที่มีสุนัขหลายตัววิ่งตามเห่าหอนอยู่ใกล้ๆสองตาหลานจ้องมองรถเข็นศพเคลื่อนตัวไปตามถนนข้างหน้าจนลับตา เมื่อภาพของรถเข็นศพหายไปได้สักพัก สองตาหลานจึงได้สติ แดง ตาว่าเราเข้าไปนอนที่ห้องกับยายกันเถอะ ที่นี่ไม่เหมาะที่จะนอนแล้วล่ะลูก เช้าตรู่เด็กชายแดงตื่นลืมตาขึ้น ได้ยินเสียงของคนร้องไห้และก็เสียงผู้คนเอะอะมากมายที่หน้าบ้าน เด็กชายแดงมองไม่เห็นตากับยายบนที่นอนแล้ว จึงได้ลุกขึ้นและเดินออกจากห้องนอนไปดูหน้าบ้านก็พบว่า ผู้คนรวมตัวพูดคุยกันหลายคนอยู่ที่หน้าบ้านของยายต่าย ส่วนบนบ้านของยายต่ายนั้น มีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงผู้ชายหลายคนดังระงมไปหมด จนไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครบ้าง ในขณะที่เด็กชายแดงกำลังสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นั้น ก็พบว่าพ่อกำลังเดินออกมาจากประตูรั้วบ้านของยายต่าย ตรงมาที่บ้านพอดี เด็กชายแดงจึงตะโกนถามพ่อจากระเบียงบ้าน พ่อพ่อครับ บ้านของยายต่ายเขาเป็นอะไรกันนะครับทำไมคนร้องไห้เต็มไปหมดเลยล่ะครับพ่อ อ๋อ ยายต่ายแกหมดบุญตั้งแต่ตอนตี 4แล้วล่ะลูกคำว่าหมดบุญเป็นคำพูดที่คนอีสานใช้พูดกันเมื่อมีคนตาย โดยคนเราจะอยู่ได้ก็เพราะยังคงมีบุญเหลืออยู่ ลูกๆของยายต่ายนะเขาเข้าไปปลุกตั้งแต่เช้า เพราะมีนัดว่าจะไปเที่ยวหาลูกชายคนเล็กที่ได้เมียอยู่อีกอำเภอหนึ่งพอเข้าไปปลุกก็พบว่าปลุกเท่าไหร่ยายต่ายก็ไม่ยอมตื่นมารู้อีกทีก็พบว่ายายต่ายนั้นไม่มีลมหายใจแล้ว แกน่าจะเป็นโรคไหลตายนะลูกเพราะแกไม่เคยเจ็บป่วยอะไรมาก่อนเมื่อวานตอนเช้านี่พ่อยังเจอยายต่ายที่ทางไปทุ่งนาของเราอยู่เลยนะ เดี๋ยวพ่อจะรีบมาเปลี่ยนเสื้อผ้าจะไปช่วยงานศพเขาหน่อยตากับยายนั้นก็อยู่ที่นั่นแล้วแดงไปล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าเองนะลูกวันนี้นะ พอได้ยินพ่อพูดอย่างนี้ เด็กชายแดงถึงกับอึ้ง เพราะว่าภาพที่เด็กชายแดงกับตาเห็นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา มันยังคงติดตาติดความรู้สึกของเด็กชายแดงยังไม่หาย เหมือนมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมานี่เอง หรือว่ารถเข็นศพเมื่อคืนนี้ มันมาคอยรับดวงวิญญาณของยายต่ายไปแล้ว โหโห ยิ่งฟังยิ่งน่ากลัวยิ่งฟังยิ่งขนลุกเลยนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังยังอยู่กับเรื่องแปลกๆกับดีเจนกแสกแวกๆอยู่นะครับ เรื่องที่สองในตอนนี้ขอเสนอเรื่อง ตายในออฟฟิศ ชมพูนุชเป็นคนต่างจังหวัดเรียนจบจากมหาวิทยาลัยของรัฐชื่อดังทางภาคเหนือ เธอเรียนมาทางสายการตลาดจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งถือว่าเป็นคนที่เรียนดีมากๆมีความตั้งใจสูง ก่อนจบเธอพยายามที่จะค้นหาข้อมูลประกาศการรับสมัครงานจากทางสื่อโซเชียลต่างๆจนมาพบบริษัทโฆษณาใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ กำลังรับสมัครงานในตำแหน่งที่เธอเรียนมาพอดี พร้อมกับเสนออัตราค่าจ้างที่เป็นที่ดึงดูดใจยิ่งนัก เธอจึงตัดสินใจเข้ามาสมัครงานด้วยตัวเองและเธอก็ได้รับการคัดเลือกในที่สุด เพราะผลการเรียนที่ดีพร้อมกับบุคลิกหน้าตาที่ดีของเธอช่วยเสริมอีกทาง ถือว่าเธอได้งานทำก่อนเพื่อนคนอื่นๆในรุ่นเดียวกันเลยก็ว่าได้ ชมพูนุชมาเริ่มงานครั้งแรกในชีวิตที่กรุงเทพ แม้เธอจะเป็นพนักงานใหม่แต่เธอก็ได้รับมอบหมายงานให้ดูหลายอย่างเพราะความเชื่อมั่นในความสามารถที่ดูจากผลการเรียนและเพื่อทดสอบความอดทนของเธอจากผู้จัดการแผนกอีกทางด้วย วันนั้นเธอต้องทำงานหลายอย่าง ด้วยพื้นฐานของคนที่เรียนเก่งมักจะมีความรับผิดชอบที่สูงกว่าคนทั่วๆไป ไม่เช่นนั้นเธอคงไม่จบในระดับเกียรตินิยม น้องชมพูนุชไม่กลับบ้านเลยจ๊ะ กลับก่อนเถอะค่ะพี่หนูขอทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จก่อนเพราะพรุ่งนี้พี่ต้นผู้จัดการแผนกบอกว่า ยังมีงานด่วนๆอีกหลายชิ้นเลยค่ะเพราะหากไม่เสร็จในวันนี้พรุ่งนี้มีงานใหม่เพิ่มเข้ามาอีกคงแย่แน่ๆเลยค่ะพี่ ขยันจังเลยนะน้องใหม่พี่จะกลับแล้วนะเหลือแต่น้องคนเดียวเลยนะในชั้นนี้ไม่กลัวหรอ ไม่กลัวหรอกค่ะออฟฟิศของเราดูสวยออกไฟก็สว่างทุกจุดไม่เห็นมีอะไรที่น่ากลัวเลยค่ะพี่ ตอนที่หนูไปฝึกงานหนูก็เคยอยู่ออฟฟิศคนเดียวจนถึงตี 2ตี 3ตั้งหลายครั้งเลยค่ะโอเคโอเคจ้างั้นพี่กลับก่อนนะหากอยู่ดึกมันจะร้อนหน่อยเพราะอีกไม่กี่นาทีฝ่ายอาคารเขาก็จะมาปิดแอร์แล้วหากมันร้อนนะไปยกเอาพัดลมที่โต๊ะของพี่มาเปิดได้เลยจ้าขอบคุณมากเลยค่ะพี่หมวยพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะ เวลาผ่านไปถึง 3 ทุ่มครึ่ง งานต่างๆที่ได้รับมอบหมายก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแล้วเสร็จ ไฟในออฟฟิศก็ยังคงเปิดสว่างแม้บางแผนกจะมีปิดไปบ้างแต่ก็ไม่มืดสักพักหนึ่งชมพูนุชก็ต้องแปลกใจ เพราะเห็นไฟอยู่ในห้องทำงานของหัวหน้าแผนกฝ่ายขายซึ่งอยู่ในชั้นเดียวกันยังคงเปิดสว่างอยู่ ห้องดังกล่าวกั้นด้วยพาร์ติชันข้างล่างเป็นผนังทึบสูงจากพื้นประมาณ1 เมตรจะเป็นกระจกใส ชมพูนุชเดินออกมาจากโต๊ะทำงานไปมองดูอีกด้านหนึ่ง เหมือนยังมีพี่ผู้ชายวัยกลางคนกำลังนั่งทำงานอยู่ แต่เธอก็ไม่สนใจอะไร เพียงแต่รู้สึกอุ่นใจที่มีเพื่อนทำงานยามดึกอีกคน เวลาผ่านไป5 ทุ่มเศษเหลืองานอยู่เล็กน้อยก็จะแล้วเสร็จชมพูนุชมองไปที่ห้องทำงานที่เปิดไฟสว่าง และเดินไปส่องดูก็ยังเห็นพี่ผู้ชายคนนั้นนั่งทำงานก้มหน้าก้มตาอยู่ในท่าเดิมๆไม่ได้สนใจอะไรเลยเธอคิดว่าพี่เขาคงงานยุ่งไม่แพ้เธอแน่ๆถึงได้อยู่ดึกขนาดนี้ และคิดในใจว่าหากเธอทำงานเสร็จก่อนที่จะกลับที่พักจะไปทักทายแล้วก็แนะนำตัวซะหน่อย ชมพูนุชมองดูนาฬิกาเที่ยงคืนพอดี งานที่เธอทำก็เสร็จพอดี เธอดีใจมากพรุ่งนี้จะได้ส่งแล้วก็รับงานใหม่มาทำโดยที่ไม่มีงานเก่าค้าง เธอจะพิสูจน์ให้ผู้จัดการของเธอได้เห็นว่าเธอมีความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหนกับงาน และเมื่อครบตามกำหนดทดลองงานแล้ว เธอจะต้องได้รับการบรรจุเป็นพนักงานประจำอย่างแน่นอน ชมพูนุชแวะเข้าห้องน้ำก่อนกลับบ้าน ทันใดนั้นเธอก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนจะกลับเธอน่าจะแวะไปแนะนำตัวกับหัวหน้าแผนกฝ่ายขายซะหน่อย เพราะพี่เขาอุตส่าห์อยู่เป็นเพื่อนเธอ และอีกอย่างเธอเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่กี่วันยังไม่รู้จักใครในแผนกอื่นๆเลย แต่เธอต้องผิดหวังเพราะเธอมองไปยังห้องดังกล่าวพบว่าไฟถูกปิดแล้ว นั่นหมายความว่าพี่เขากลับบ้านก่อนแล้ว ชมพูนุชแอบสงสัยอยู่นิดหน่อยว่าก่อนที่เธอจะเข้าห้องน้ำมองไปที่ห้องของพี่เขายังเห็นเปิดไฟสว่างและพี่เขาก็ยังคงนั่งทำงานอยู่เลยยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับ เธอเข้าห้องน้ำไม่ถึง3 นาทีกลับออกมาพี่เขาก็กลับแล้ว วันถัดมาชมพูนุชได้รับการมอบหมายงานอีกหลายอย่างจากผู้จัดการแผนก และก็เป็นนิสัยของเธอคือเธอไม่ชอบให้งานค้าง มันจะทำให้เกิดความรู้สึกกังวลใจและพาให้เกิดความเครียดจนนอนไม่หลับตามมาอีกด้วย เธอลงมือทำงานแต่เช้าช่วงพักเที่ยงเธอใช้เวลาทานข้าวไม่ถึง20 นาทีก็รีบเร่งมาทำงานต่อ ทำให้เธอลืมเหตุการณ์เมื่อคืนไปโดยสนิท 4 ทุ่มครึ่งเธอได้มีโอกาสพัก และระหว่างรอปริ้นงานเอกสารหลายชุด เธอกวาดสายตาไปยังออฟฟิศรอบๆโต๊ะทำงานของเธอ เธอเพิ่งรู้ว่านี่มันดึกแล้วนี่ ไม่มีใครเหลืออยู่ในออฟฟิศเลยสักคน เธอทำงานจนลืมวันเวลาเลยเหรอเนี่ย ในระหว่างที่เธอกำลังใช้สายตามองไปรอบๆอยู่นั้นสายตาก็ไปสะดุดหยุดลงที่ห้องทำงานของหัวหน้าแผนกฝ่ายขายที่ที่เธอเห็นพี่ผู้ชายที่ทำงานดึกเช่นเดียวกันกับเธอในคืนที่ผ่านมา และเธอเองก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปทักทายสวัสดีแนะนำตัวในฐานะที่เป็นพนักงานใหม่แถมพี่เขายังอยู่ดึกเป็นเพื่อนเธอด้วย เสียงเครื่องปริ้นเอกสารที่เธอสั่งปริ้นงานยังคงทำงานอยู่ นั่นหมายความว่ามันยังไม่ครบจำนวนที่ต้องปริ้นตามที่เธอกำหนดไว้ ชมพูนุชจึงเดินตรงไปที่ห้องของพี่หัวหน้าแผนกฝ่ายขายที่เปิดไฟสว่างอยู่ และเธอก็มองผ่านกระจกห้องเข้าไป เห็นพี่เขาจากด้านหลังกำลังนั่งก้มหน้าทำงานอยู่ แสงสว่างจากจอของโน้ตบุ๊กที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานถูกเปิด นั่นหมายความว่าพี่เขาก็กำลังเร่งทำงานอยู่เช่นเดียวกัน คงไม่เป็นการรบกวนอะไรมากหากเธอจะขออนุญาตเข้าไปสวัสดี พอชมพูนุชเดินมายืนอยู่หน้าห้องซึ่งเป็นประตูกระจกมองเห็นพี่เขาทางด้านหลังชัดเจนจึงเคาะประตู สักพักเสียงพี่เขาก็ตอบขึ้นมา เข้ามาสิ สวัสดีค่ะหนูชื่อชมพูนุชชื่อเล่นว่านุชนะคะ เป็นพนักงานใหม่ของแผนกการตลาดเห็นพี่ทำงานดึกเหมือนกันเลยเข้ามาทักทายค่ะพี่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ เรียกพี่ว่าไก่ก็แล้วกัน ในขณะที่คุยกันชมพูนุชรู้สึกมีกลิ่นอับๆของห้องเป็นกลิ่นอับแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกว่ามันเป็นกลิ่นอับของอะไรกันแน่ และที่แปลกใจไปมากกว่านั้นก็คือ ในขณะที่พี่ไก่หัวหน้าแผนกฝ่ายขายคุยกับเธออยู่นั้น เขาไม่หันหน้ามาคุยกับเธอเหมือนกับคนคุยกันปกติ เขายังนั่งอยู่ในท่าทำงานตาจ้องมองไปที่จอของโน้ตบุ๊กบนโต๊ะชมพูนุชยืนอยู่ด้านข้างยังเยื้องมาทางด้านหลังของพี่เขาเล็กน้อย ทันใดนั้นสายตาของชมพูนุชก็จ้องมองไปที่จอของโน้ตบุ๊กตามที่สายตาของพี่ไก่กำลังจ้องมองภาพในนั้นอย่างไม่กระพริบ ทำให้ชมพูนุชถึงกับตกใจตาค้างเพราะภาพที่ปรากฏอยู่เป็นภาพนิ่งเป็นใบหน้าของผู้ชายกำลังขึ้นอืดเน่าเฟะลูกตาถลนหนังตรงฟันเน่าหลุดจนเห็นฟันทั้งบนและล่าง มันเป็นภาพที่น่ากลัวน่าสยดสยองอย่างยิ่ง แต่ทำไมพี่เขากลับนั่งดูภาพนั้นได้อย่างไม่สะทกสะท้าน พี่ไก่พี่กำลังมองอะไรอยู่ล่ะคะ ชมพูนุชพูดด้วยน้ำเสียงที่ตกใจกับภาพที่ปรากฏอยู่ในจอของโน้ตบุ๊กนั้น พี่กำลังมองใบหน้าของพี่เอง ใบหน้าของพี่ไก่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ ทันใดนั้นพี่ไก่หัวหน้าแผนกฝ่ายขายก็ค่อยๆหันทั้งตัวพร้อมกับเก้าอี้ที่นั่งอยู่มาทางชมพูนุชซึ่งกำลังยืนตกตะลึงกับคำพูดของพี่เขาอยู่ สายตาของชมพูนุชจับจ้องไปที่ใบหน้าของพี่ไก่ทันที ด้วยระยะห่างประมาณ2 เมตรภาพที่เธอเห็นเต็มตาก็คือใบหน้าอันเน่าเฟะลูกตาถลนเหมือนภาพที่อยู่ในจอของโน้ตบุ๊กจริงๆไม่มีผิด ชมพูนุชเธอตกใจสุดขีดด้วยสติที่ยังเหลืออยู่ในตัวอันน้อยนิดมันสั่งเธอว่าต้องรีบวิ่งออกจากห้องนี้โดยด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ชมพูนุชหันหน้าผลักประตูห้องแล้วกรีดร้องอย่างตกใจที่สุดในชีวิตช่วยด้วยพี่หลอก ตี 5:30แม่บ้านของออฟฟิศมาทำความสะอาดแต่เช้าตามปกติ มาพบว่าชมพูนุชนอนหมดสติอยู่ในระหว่างทางเดินของแผนก จึงได้โทรเรียกรปภ.ด้านล่างขึ้นมาเพื่อช่วยกันประถมพยาบาล พอเธอรู้สึกตัวถึงกับผวากรีดร้องด้วยความตกใจกับภาพที่เธอเห็นเมื่อคืนนี้ ทั้งแม่บ้านและรปภ.ต่างก็ปลอบใจเธอ จนชมพูนุชมีอาการที่ดีขึ้น และถึงได้รู้ว่าห้องที่เธอเห็นมีคนทำงานอยู่เมื่อ2 คืนที่ผ่านมานั้น เคยเป็นห้องของอดีตหัวหน้าแผนกฝ่ายขายที่ชื่อว่าคุณไก่ ได้เสียชีวิตไปเมื่อ4 เดือนที่แล้วโดยแพทย์ลงความเห็นว่าเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวกระทันหันและเสียชีวิตภายในห้องทำงาน ตอนเช้าแม่บ้านมาทำความสะอาดถึงได้เห็น ซึ่งในปัจจุบันแม้ว่าจะมีหัวหน้าแผนกฝ่ายขายคนใหม่แล้วแต่ห้องดังกล่าวยังถูกปิดไม่ได้ใช้งาน บริษัทได้ทำบุญและนิมนต์พระมาสวดและได้รดน้ำไปแล้วแต่หลายๆคนที่ทำงานดึกหรือว่ามาทำงานแต่เช้า บางครั้งพบว่าไฟในห้องของคุณไก่อดีตหัวหน้าแผนกฝ่ายขายสว่างขึ้นมาเอง ทำให้เป็นที่หวาดกลัวของพนักงานที่ทำงานอยู่ในชั้นดังกล่าว จนไม่มีใครกล้าทำงานดึก ชมพูนุชเป็นน้องใหม่เพิ่งมาทำงานไม่มีใครกล้าบอกเพราะกลัวว่าเธอจะกลัวและเสียขวัญไปเสียก่อน จนในที่สุดเธอก็ต้องมาพบกับเรื่องสยองขวัญด้วยตัวของเธอเองครับ